ขอกราบสบายดีแล้วสวัสดีเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้พบพ้อกับช่องแม่บ่าวรุ่ง มื้อนี้แม่บ่าวรุ่งมาเข้าครัวกับพ่อบ่าวรุ่งมื้อนี้
สบายดี
มีเมนูหยังวะ
เบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน
แม่น
อยู่ใกล้อยู่ไกลก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ภายในและต่างประเทศ รวมทั้งพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ที่ FC ขอมาว่าอยากเห็นครอบครัวพ่อบ่าวรุ่ง แม่บ่าวรุ่ง ครอบครัวบ่าวรุ่งกินซอยจุ๊ ก็เลยจัดให้มื้อนี้
แม่น
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน อันดับแรกครับ เดี๋ยวสิปรุงแจ่วให้พี่น้องเบิ่งก่อน
แม่น ปรุงแจ่ว
อันนี้ข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย
ข้าวใหม่
ใส่หลายก็แจ่วมันสิข้นดีเพิ่นว่า
แม่น ใส่ข้าวใหม่
ปรุงแจ่วก่อน เพี้ยบ่ได้ต้มเพี้ยให้พี่ให้น้องเบิ่ง ต้มเรียบร้อยแล้ว
แม่น เพี้ยต้มแล้วเรียบร้อย
อันนี้แนวนัวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ใส่หลายนัวหลาย ส่ำนี้แหละ ใส่หลายเดี๋ยวอันผมสิหล่นเบิด
แม่น หัวหลอกหัวหลอนเบิดบ่
แม่น
อันก็ยังเดินแล้วนะ
อันนี้แนวเค็มพี่น้องเอ้ย น้ำปลา
แม่น
สอน ปรุงแจ่วให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อน
แม่น
เขาเจ้าว่าใส่ข้าวคั่วนี่แจ่วมันสิข้น
แม่น
อุ้ย ข้นตัวพี่น้อง
แม่น
โอ้ จักพี่จักน้องเห็นหรือบ่นี่
เห็น
เห็นบ่ อ๋อ โธ่ แจ่วบีต้มใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น เบิ่งใกล้ๆก็ได้ โอ้
โอ้ ข้นตัว มาเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยจุ๊
ทุกคน
กำลังสิหั่น
เดี๋ยวซิมแจ่วก่อน <laughs> ซิมแจ่ว
ซิมแจ่วก่อนว่าซั่น
คือพอดีแท้แหละ พอดีตัวยเลย
แม่น
ตับก็ได้มาตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
แม่น
แล้วก็มี 30 กีบ อันนี้เขาเอิ้น 30 กีบ
30 กีบพันตับ
อันนี้ก็สิเอิ้นเป็นประเภทหยังมันล่ะเนาะ อ่ะ แนวใดก็แนวแหละ เบิ่งนำกันนี่ เนื้อก็ตอนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เนื้อสันมันได้มาตอนหนึ่ง เดี๋ยวจับให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น
ตอนใหญ่ๆโลด ตับก็ดี มักอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิหางบมาซื้อได้ก็ โอ้ย ลำบากหลาย
แม่น
เงินคำแฮงหายาก ก็อยากอยู่พี่น้องเอ้ย แนวมักอยู่แล้ว ก็อยากกินให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันงบบ่ค่อยมี
เทิงซอยจุแล้วก็หอยแครงพร้อม
แม่น
หอยแครงก็ลวกแล้วเรียบร้อย
ตับเอาใส่นี่ ขออนุญาตนั่ง
ตัวนี้เป็นหอยแครง สบายดีพี่น้อง เป็นหอยแครงอันนี้นะ
30 กีบ
ลวกแล้วเรียบร้อย บ่แม่นหอยแครง เป็นหอยคาง
เด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน
ลวกแล้วเรียบร้อยนี่
สู่หม่องสู่บ่อน
ขออนุญาตใส่กระโตกเมี้ยน
30 กีบ นี่ อันนี้มันฮังเผิ้ง ซอยตอนหนาๆ โลดนี่ แต่ว่าหยาบๆ แน่จักหน่อยนะพี่น้องเด้อ
แม่น
มาเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่าน
แม่น
FC แม่บ่าวลุง FC บ่าวลุง
แม่น มากินนำกัน
ที่เขามาให้กำลังใจ
ครอบครัวแม่บ่าวลุง
ที่เขามาให้กำลังใจ
ครอบครัวบ่าวลุง
ครอบครัวบ่าวลุงเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณ
แม่น
ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นแฮงเชียร์แฮงใจ สู่หม่องสู่บ่อน สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอก มีแต่คำขอบคุณพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นแฮงเชียร์แฮงใจ
แม่น
สู่หม่องสู่บ่อน สู่ผู้สู่คน อยู่ใกล้อยู่ไกลก็
โอ้ แจ่วซีฟู้ดน่ะแซ่บอีหลี
ให้กำลังใจกัน ข่อยเองนี่ห้วย อยากซอยตอนใหญ่ๆ อยู่เลยได้พี่น้องเอ้ย แนวมักอยู่แล้ว นี่มันแล้วของแซ่บนี่ คะน้าอันพี่น้องเอ้ย อ๋อ ทุกขาวจุกัวอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่าน
ถ้าผู้ใดบ่ได้กินก็
เดี๋ยว
ขอโทษขออภัยหลายๆ
พ่อบ่าวลุง
ผู้ใดบ่กินดิบก็
พ่อบ่าวลุงสิกินเพื่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันดับแรกก็คืออยากเว้านั่นแหละ ผู้ใดที่ว่าบ่กินดิบก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน ใครเนี่ยแต่ผู้เพิ่นมักนั่นแหละ
นี่ซอยหอมใส่แจ่วก่อน
ไปเลย ຊີ້ນສັນมันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาอันขาวๆ มันออกแน่จักหน่อย เพราะว่า
หอมแจ่วก่อน พอบ่แจ่วหอมอันอีกบ่
หอมก็หอมบั่ว หอมสะระแหน่พี่น้องเอ้ย ใส่กันจนเข้ากัน เนื้อขาวๆ มันออกก่อนพี่น้อง มีด โอ้ย จวดคักแท้ๆ มีด มันก็คือจั่งเว้าแหละพี่น้องเอ้ย นานๆ กินทีดอก
นี่
บ่ค่อยได้กิน เพราะว่ามันบ่มีงบซื้อนะ เนื้อก็แพงๆ กิโลละ 300 400 บาท
300 บาท
ก็สิหาเงินได้ 300 ก็โอ้ย แปรตายพี่น้องเอ้ย
มาอยู่บ้านเฮานี่เต็กแล้วบ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้หางาน
เพราะว่าเนื้อมันสิมีอันนั้น ไขติดแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นไขดอก เว้าผิด จักอีหยัง ตัวเปลือกขาวๆ มัน
เอานี่มันยังมันอยู่แล้ว
เอาแบบอิหยังเกาะ ซูชิบ่เขาว่า
แม่น
โอ้ พี่น้องเอ้ย ตอนยาวๆ เลย ตอนใหญ่ๆ เลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย โก้เลย ซอยเองกินเอง กินกับครอบครัวนะวะ บ่ได้ว่ากินเอง บ่าวรุ่งแน่ แม่แน่
แม่น
แต่ FC ขอมาก็จัดให้พี่น้องนะ แต่ว่าอาจสิบ่จุใจพี่น้องนะ เพราะว่างบบ่หลาย ต้องขอโทษขออภัยนำ เงินคำก็หายากคือจั่งว่าน่ะ บ่มีแนวเฮ็ดแนวหา จักสิหาหยัง เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็เพื่อสิอันนั้นบ่ทันได้ขาย เพื่อสิได้ขาย จักว่าราคามันก็ลงเบิดแล้วแหละ พริกเขือก็พี่น้องเอ้ย มันก็จั่งใดก็อย่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ทุกแรงแฮงใจนะพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาให้กำลังใจนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ซอยเชียร์ซอยดันแม่บ่าวรุ่งแล้วก็บ่าวรุ่งพร้อมนะพี่น้องเด้อ สองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณนำหลายๆ สุดท้ายก็คือจั่งว่าล่ะ บ่ได้มีหยังหลาย มีแต่คำอวยพรขอบคุณ
แม่น
ขอบคุณให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแฮง
แม่น
ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น มาเฮานี่ขอจบภาพแม่นเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายดีพี่น้อง